องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก เช้าวันนี้ณโรงเรียนบ้านนาตอนอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรตำบลบ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยมีนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลราษฎรในพื้นที่ ในการนี้องคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลบ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก และมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์หนังสืออุปกรณ์กีฬาแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ โอกาสนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาโรคทั่วไป รวมทั้งด้านทันตกรรมแก่ราษฎร นอกจากนี้สำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเทศกาลเคลื่อนที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในการนี้องคมนตรีได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณด้านจริยธรรมแก่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อภาคและผู้บริหารโรงเรียนในตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการด้วย หลังจากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการทำนาแบบขั้นบันไดณบ้านน้ำจวงโครงการศิลปาชีพในพื้นที่โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาว และโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาว
นี้สูงมากนะครับ ดูแนวโน้มว่าถ้าเริ่มกู้ในปี 55เราก็จะดำเนินการในปี 55เลย
มันลงมา
เนี่ยลงอย่างนั้น
มันมีร่องน้ำอยู่
นี่ร่องน้ำเดิมเนี่ยครับ
เป็นร่องน้ำอยู่